สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์รูทีวีครับ แล้วก็วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับมินิรีวิวไอเทมสุดวิเศษครับ ใช่แล้วครับผมกำลังพูดถึงไอเทมคาบปลานะครับ เป็นไอเทมที่ดีมาก จะเอาไว้หวังผลเอาไว้เพื่อปั๊มปลาเองก็ได้ หรือจะเอาเก็บขยะเนื้อปลาขายเองก็ดีครับ และนี่ก็คือตัวอย่างเนื้อปลาที่ผมเก็บได้ครึ่งชั่วโมงครับ ราคาขายแบบโยน เอ็น พี ซี เป็นตัวเลขกลมๆเลยนะครับ สามหมื่น เซนีครับ ถ้านับแบบสุดๆเลยนะครับ หนึ่งชั่วโมงผมให้ หกหมื่น เซนี โอ้ว้าว นี่มันเป็นไอเทมที่ดีมากเลยนะครับ เพื่อที่จะปั๊มเงินปั๊มไอเทม แต่ว่านะ ผมอยากจะพาทุกคนไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงอันแสนโหดร้ายโดยเฉพาะบางเซิร์ฟเวอร์ ไอเทมที่ชื่อว่าคาบปลาในบางเซิร์ฟเวอร์นั้น โดยเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ของผมซาร่านั้น เซิร์ฟอื่นไม่รู้นะครับว่าเท่าไหร่ แต่ว่าที่เซิร์ฟของเรานั้นคาบปลามีราคาขายอยู่ที่ เก้า จนถึง สิบห้า ล้านครับเรามาลองย้อนดูกันอีกครั้งนะครับ ถึงกำไรในการขายขยะเมื่อกี้กันอีกทีแบบชัดๆเลย หนึ่งชั่วโมงจะได้ หกหมื่น เซนี สิบ ชั่วโมงจะได้ หกแสน ร้อย ชั่วโมงจะได้ หก ล้าน นั่นก็หมายความว่าคุณต้องใช้เวลาจนถึง สองร้อย ชั่วโมงเพื่อในการหาเงินมาคืนทุน สิบสอง ล้าน เอิ่ม นี่ผมก็คิดเผื่อให้นะครับ เผื่อเขาขึ้นราคากันนะครับ เอาละครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีไอเทมคาบปลานี้อยู่แล้วนะครับ หรือว่าเคยซื้อมาในราคาที่มันยังไม่แพงมากถือว่าโอเคครับ ใช้งานต่อไปเลย หรือใครที่ใช้เงินนอกซื้อมานะครับ เห็นว่ามันเป็นราคานิดเดียวอะลงทุนนิดเดียวเอง นั่นก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับคุณอยากใช้ใช้เลยครับ ต่อไปนี้ผมจะขอคุยกับคนที่กำลังวางแผนที่จะซื้อคาบปลาตัวนี้นะฮะ คุณคิดดีแล้วหรือยังครับ ที่ว่าจะซื้อมาลงทุนในการเก็บไอเทมขยะขาย โดยเฉพาะราคาขายในบางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่เหมือนจะตั้งมาขายให้พระบิดาของเขานะฮะ พูดมาตั้งยาวขนาดนี้ครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะว่า เอ้ย ผมไปที่ไหนมา ทำไมได้ปลามาแค่นี้เอง เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมจะพาไปดูเลยแล้วกันว่าวันนั้นผมไปที่ไหนมา สถานที่ที่ผมไปนั้นก็คือดันออกครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าวันที่ผมลงดันออกวันนั้นน่ะ แทบไม่มีคนอยู่เลย และก็เพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลาในชีวิตมากเกินไปนะครับ ระหว่างที่ดูคลิปนี้ไปด้วยผมจะทำการเร่ง speed เลยละกันคลิปนี้ผมใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมจะเร่ง speed ให้มันเหลือภายในไม่กี่นาทีครับ อาจจะไม่กี่วินาทีด้วย และก็หลังจากที่ผมทำการเร่ง speed คลิปแล้วนะครับ ก็ยังพบว่าตัวความยาวของคลิปเนี่ยมันยังยาวอยู่ ผมก็จะขอทำการอนุญาตตัดนิดนึงแล้วกันนะครับ อาจจะตัดไปบางช่วงมันจะได้ไม่ยาวมากเกินไปนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนที่ผมลงดันเนี่ยมันแทบไม่มีคนเลยนะครับ อาจจะมีโฮมูนครูสจากเอ่อของอาชิมิตแค่คนเดียวนะครับ แล้วก็ตอนท้ายๆคลิปเนี่ยอาจจะมีปาร์ตี้ของอาร์เชอร์นะครับที่มาทำการ Arrow Shower เล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าก็แทบไม่มีผลในการเก็บไอเทมของผมครับ อาจจะมีไอเทมที่แบบหลงบ้างนะครับ ไม่ได้เก็บเพราะว่าไอตัว Steel ชอนชอนนะฮะมันขยันขโมยจริงๆเลยให้ตายเถอะ อาชีพที่ผมเล่นก็คือ Royal Guard นะครับ แล้วก็ skill ที่ใช้ก็คือ Spear Cannon ครับ การโจมตีนั้นเป็นแนวตรงนะครับ ไม่ว่าศัตรูจะมากี่ตัวก็ตามนะครับ ถ้าเกิดอยู่ในแนวการโจมตีของเขาเนี่ย มันจะฟาดโดนทุกตัวเลยครับ เหมาะในการลากแบบนี้มากๆเลยครับ อันนี้ก็อยู่ช่วงท้ายคลิปนะครับ อันนี้จากใจจริงๆนะครับ ถ้าเกิดไม่นับ Bifrost หรือว่าพวก Magma Dungeon เนี่ย ดัน Orc เนี่ยเป็นดันที่มี monster หนาแน่นมากที่สุดแล้ว แล้วก็มีการเกิดที่แบบไวมากๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เจอพวก Homunculus หรือว่าปาร์ตี้อื่นแจมครับ ซึ่งนี่ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเวลาครึ่งชั่วโมงนะฮะ อันนี้ผมก็อ้างอิงตามระยะเวลาของการกดกัมเลยแล้วกันครับ ไหนๆก็ถึงช่วงจะปิดคลิปนะครับ ผมขอสรุปทิ้งท้ายแล้วกันก็เหมือนเราเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นที่อยากจะซื้อไอเทมตัวนี้นะครับ เพื่อที่หวังผลจะเก็บขยะไอเทมขายอะไรอย่างนี้นะครับ คิดดูดีๆครับ ผมว่ามันไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดราคาไอตัวคาบปลาตัวเนี้ยมันไม่เกิน ห้า ล้าน หก ล้านเนี่ยมันน่าลงทุนอยู่ แต่ถ้าเกิดมันราคาหลักเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยนะครับ สิบ ล้าน สิบ ล้านกว่าเนี่ยมันไม่คุ้มแล้วล่ะ หรือนะครับใครที่คิดหวังผลที่เพื่อที่ว่าจะเอาไปใช้ในการปั๊มยานะครับ ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยผมว่ามันเหมาะอยู่คู่กับหมวกแมวนะครับ กับหางแมวอ่ะ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าราคามันโอเวอร์ขนาดไหนนะครับ ก็ลองชั่งใจดูแล้วกันครับว่ามันจะคุ้มไหมกับเงินที่เราลงทุนไปนะครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามมาจนถึงณบัดนี้นะครับ เวลา สี่ นาทีกว่าๆขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ